ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชานนท,นทานมณฑลทหารบกที่37โดยชุดปฏิบัติการประสานการคุ้มครองป้องกันชุมชนโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริบ้านพวยยาไซเดิหน้าจัดกิจกรรมมอบรอยยิ้มด้วยความห่วงใยมอบความจริงใจสู้ภยัยฤดูหนาวนี้ ด้วยการนําถุงยางชีพพระราชทานและผ้าห่มกันหนาวไปมอบให้กับครอบครัวของนายจปปีจะซออายุ77ปีครอบครัวของนายอาตีเสรเมื่อกูอายุ68ปีและครอบครัวของนางนาตินาปูอายุ63ปีค่ะซึ่งทั้ง3ครอบครัวนะคะอาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายและมีฐานะยากจนค่ะ การดำรงชีวิตประจำวันมีความยากลำบากไม่มีไรายได้ประจำต้องอาศัยการรับจ้างทั่วไปเช่นการปลูกข้าวโพดหักข้าวโพดปลูกข้าวเกี่ยวข้าวถังหญ้าและแบกหามต่างๆเพื่อหาไรายได้เลี้ยงครอบครัวดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะทางหน่วยจึงได้นำถุงยางชีพพระราชทานจำนวน3ามถุงและผ้าห่มกันหนาวของกองทัพบ,บกรวม12ผืนลงพื้นที่นำไปมอบช่วยเหลือนะคะ ประกอบกับในช่วงนี้ค่ะที่สภาพอากาศในพื้นที่ยังคงหนาวเย็นอยู่โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนและช่วงเช้ามืดอีกทั้งอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี2569จึงถือเป็นของขวัญปีใหม่เชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารกับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย โดยแต่ละครอบครัวค่ะก็ได้กล่าวขอบคุณทหารที่ได้นำถุงยางชีพพระราชทานและผ้าห่มกันหนาวมามอบให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆซึ่งก็อสร้างความประทับใจและความซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ